ทำไมนักธุรกิจควรบูชาองค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ นี่เป็นองค์ที่สวยของผมมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเห็นก็อาจจะถูกชะตากับคนที่เป็นลูกหลานขององค์เจ้าแม่กวนอิม แต่ทำไมล่ะนักธุรกิจถึงควรจะต้องมีมาฟังทางนี้นะครับแน่นอนครับอยู่กับอาจารย์แบงค์พามูเราต้องรู้เทคนิคในเรื่องของการมูให้ถูกจุดถูกองค์เนาะ การมูเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามูองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับไม่ได้บอกว่าการที่เรามูเนี่ยมันเพียงแค่ว่าเฮ้ยมูปุ๊บงานเข้านะแต่ต้องบอกว่าคุณต้องมีศรัทธาในสิ่งนั้นก่อนนะ ด้วยความที่องค์เนี้ยนะครับมาโดยเหตุผลด้วยบางประการมาด้วยไม่ทันตั้งตัวด้วยครับแต่การที่มาของเขานะครับเจตจำนงผมบอกผมอยากได้ พอได้มางานเข้าแบบรัวๆแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าใครที่บูชาองค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยถ้าเป็นพันมือนะ จะได้งานแบบที่มาพร้อมกับอุปสรรคและปัญหาแต่โอกาสมันมาเพราะอุปสรรคอยู่แล้วเราต้องเข้าใจในจุดนี้เพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักธุรกิจนะครับควรบูชาเป็นอย่างยิ่ง ถ้ามีแล้วนะครับเอามาตั้งด้านหลังแบบผมก็ได้นะครับหรือให้ผมไปจัดฮวงจุ้ยให้ก็ได้เช่นกันนะบอกเลยว่าการมีท่านนะครับช่วยให้1เมตตา2การแก้ปัญหา3ไหวพริบ ท่านไม่รู้ช่วยหรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมบูชามามันส่งผลกับผมแบบนี้นี่คือประสบการณ์ผมเชื่อว่าใครที่เป็นลูกหลานเจ้าแม่กวนอิมคงเคยเจอถ้าเจอคอมเมนต์และกดแชร์อย่าลืมเมมคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ